รับชมการถ่ายสดฟุตบอล Asian Minifootball Championship สองพันยี่สิบสาม นะครับวันที่สองครับคู่แรกวันนี้ครับเป็นการเจอกันของทีมชาติ Saudia Arabia เจอกับ Uzbekistan ครับในส่วนของผู้บรรยายครับอยู่กับผมแม็กก็แฮกแล้วก็พี่ไต้ฝุ่นนะครับผู้พันชนพมดฮะสวัสดีครับ
ครับ
เอาเกมเริ่มครับซาอุชุดสีเขียวส่วน Uzbekistan ชุดสีส้มนะครับจังหวะลุ้นครั้งแรกของ Saudia Arabia ครับโอ้โหเมื่อวานถ้าเล่นแบบนี้นี่ไทยอาจจะเหนื่อยนะฮะวันนี้แกไปกินอะไรมาครับดุเหลือเกิน
แถวแถวนี้ก็มีร้านอาหารเยอะนะ
ครับ
โดยเฉพาะร้านอาหารอิสลามนะเขาอาจจะไปทานอาหารอะไรมาที่เสริมกำลังมาหรือเปล่าครับ
อ่า ใช่เอาละฟรีคิกครับ อับดุลลาฟาดวิ่งมาซัดลูกที่ติดเซฟแล้วเข้าครับปูเอาแล้วครับ หนึ่งศูนย์ ครับแล้วดูแหวกไปเองจังหวะนี้ลุยขึ้นมาของเอกนิวเอกนิวชิงหนึ่งสองเอกนิวเข้าขวาแล้วยิงลูกอู้ยเคลียร์บนเส้นเลยครับแล้วเข้าซ้ายดีต่อมาขวาโล่งมีให้จอจอลูกนี้เรียบร้อยเลยครับหนึ่งต่อหนึ่งครับหมดแล้วเอกนิวครับ แต่ว่าอุซเบย์มาอีกแล้วครับเอกนิวเอกนิวดีต่อมาข้างในชิงหนึ่งสองสวยมากครับแล้วมีช่องยิงด้วยซ้ายลูกนี้เข้าเลยครับโอ้โห ยังคมครับไม่ไปแย่หนวดเสือหรือเปล่าครับไปนำก่อนครับเกมมาเป็นชุดเลยเปิดไปฝั่งขวาบ้างข้างในมีให้มาเอกนิวชิงมานิกิต้าเข้าซ้ายอีกแล้วครับโอ้โหสองประตูติดต่อกันเลยครับมาใหม่ให้ชิงมาแล้วเอกนิวจ่ายกลับมาย้อนมาเข้าขวาลูกนี้ติดบล็อกสุดท้ายเก็บตกไม่ได้ครับซาอุเตะทิ้งขึ้นมาก่อนแต่เตะไม่ดีแล้วโดนสวนแบบนี้ไปเลยครับโอ้โห
ฟุตบอลเองไม่ใช่ของใครคนหนึ่งเนาะเป็นของทุกคนทั่วโลกนะครับไม่ว่านักเตะอาชีพหรือไม่อาชีพก็สามารถ
ใช่ เอาเข้าไปเลยครับโอ้โหตัดกลับมาแป๊บเดียวครับเป็นลาบชนอฟมิกิต้าครับ
อ่าแล้วดูครับโอ้โหจังหวะนี้จ่ายพลาดครับผู้รักษาประตูครับ
โดนสิครับ
เรียบร้อยครับเป็นทางด้านของนิกต้าครับโอ้โหซัดน่าจะแฮตทริกแล้วหรือเปล่าครับคุณแม็ก
มาอีกทีแถวสองตั้งป้อมตั้งป้อมแล้วขอปาดกลับมาก็ยังสกัดไม่ได้แต่ว่าบอลเหมือนเตะอัดกำแพงครับอุซเบย์บุกต่อครับ ขึ้นมา เอกเกนิวย้อนกลับมาจังหวะนี้เข้าขวาเลือกปาดจอจอก็หายเลยครับโอ้เจ็ดต่อหนึ่งครับเอาตัดได้อีกแล้วเดนิวเดนิวรอเพื่อนอยู่สับขาหลอกให้มามักซิมกับตันทีมมักซิมปาดกลับมาแล้วจอจอสุดท้ายจะตอกส้นยังไม่ได้บอลไม่ออกด้วยผู้ตัดสินเป่าบอกว่ามีจังหวะฟาวล์แล้วไม่รู้ตั้งเตะของ Saudia Arabia ครับ นิกิต้าให้มาแล้วดูย้อนกลับมาตั้งกันใหม่แดนิวเรียบร้อยครับโอ้โห
เดินเล่นกันแล้วครับโอ้โหยิงน่าจะสี่ลูกแล้วนะครับเนี่ย
เมื่อวานทีมไทยของเราเอาชนะซาอุไป สิบเก้าหนึ่ง นะครับเดี๋ยวดูว่าอุซเบย์เนี่ยดูจากฟอร์มก็น่าจะเป็นคู่ปรับของเราเลยแหละ
ครับ
นะฮะว่าเขาจะยิงซาอุได้กี่ลูกนะครับ
รอดูครับว่าทาง Saudia Arabia เองจะมีการแก้เกมครึ่งหลังออกมาอย่างไรนะครับ
ให้มานิโคลาเอเกนิวโอ้โหแก้เกมไม่รู้แต่ว่าเปลี่ยนประตูลงมาแต่เอเกนิวยิงไปแล้วครับ โอ้แป๊บดีแล้วดีใจท่าสู้ของโรนัลโดด้วยครับ ฟรีคิกครับครึ่งสนามของซาอุเปิดมาตอกส้นโอ้โห ลูกนี้ถ้าเข้าไปแล้วสวยเลยครับ
ไม่ไหวครับครึ่งแรกโดนยิงไปแปดเม็ด
เอเกดิวให้มาวอลเล่อุ้ยโอ้โหถ้าเข้าลูกนี้ส่งประกวดอีกหนึ่งลูกเลยครับแล้วดู มาจากหลุดเดียวหลุดเดียวของอับดุลลาฟาฮาดก็ติดเซฟโอ้โหจริงๆเนี่ยฟาฮาดมีอ่ะหลุดเดียวหลุดเดียวของนิโคลายเอียงมาเข้าเลยครับโอ้โห
โอ้ยพลิกบอลแล้วแป ไปทางเสาสองครับจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วซัดบอลเฉียดเสาออกไปนิดเดียวครับ
แล้วดูหน้าปากประตูพักอกได้เดียวเดียวกับตาข่ายครับเรียบร้อยเลยครับโอ้โหสิบเอ็ดต่อหนึ่งครับ เล่นดีขึ้นแต่ว่าโอ้โหความเด็ดขาดมันยังเป็นรองอยู่ครับ
ดูจะกล้าเปิดแรกมากขึ้นครับ
อ้าวแต่มาเหมือนกันมาเหมือนกันลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าครับตาข่ายไว้ไหวคิดว่าหายครับ
ครับ
อ้าวบอลของอุซเบย์ขึ้นมาบ้างจังหวะนี้ดีต่อมาอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์ให้มาเดียวเดียวเข้าขวาเลือกยังไงล็อกมาหนึ่งล็อกมาสองล็อกล็อกเพื่อนตัวเองด้วยไปกันหมดทุกทีมเราเอเกนิว เรียบร้อยครับสิบสองครับ
ยิงซ้ายแบบเต็มข้อเลยครับ
วันนี้เชติตอฟเอเกต้าโยนมาเอเกนิวได้ขวาหลอกหลอกอยู่หลอกอยู่แต่งแต่งหาเพื่อนแล้วบังให้นิกิต้านิกิต้าล็อกเข้าซ้ายยังไม่ยิงให้มาเอเกนิวเอเกนิวจับบอลลั่นอู้ยโดนฟาวหรือเปล่าโดนอัดลูกนี้อู้ยร้องจากเลยครับ
โอ้โหดูจับไปที่ข้อเท้าครับจังหวะนี้ เล่นค่อนข้างอันตรายครับจังหวะนี้ของผู้ผู้เล่นของซาอุแต่ว่า
แถวสองอ้าวจังหวะนี้บอลอุซเบย์ได้ครับดีต่อมานิโคลายมงชงกลับมาตั้งกันใหม่ครับเอ็กซานเดอร์ แล้วดูบอลจังหวะนี้นิกิต้าเข้าขวายิงเองเลยโอ้ยอย่างสวยเลยครับ มาแล้วอเล็กซานเดอร์อเล็กซานเดอร์ย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับค่อยๆเคาะบอลขึ้นมาครับอุซเบย์สับขาหลอกนี่เริ่มมีสเต็ปแล้วครับให้มาปาดมาจอจอโอ้โหนิโคลายยิงเสร็จบอกนี่คิดไม่ออกว่าจะดีใจท่าอะไรครับนิต้าลุยขึ้นมาขวามีเลือกยัดมาตรงกลางแล้วออกมาแบบนี้เดียวเดียวข้างหน้ามักซิมขอมักซิมขอแต่ว่าโอ้โห
พยายามปาดไปให้แถวทางด้านแถวสองครับแต่ว่าโอ้โหวิ่งเข้ามาชาร์จไม่โดนครับนิดเดียวครับเป็นทางด้านกัปตันทีมครับมักซิมทำไมแม่นจังครับเนี่ย
เทคโนโลยีเราสุดยอดอยู่แล้วรายการเราโอ้ยเราทำอะไรครับเนี่ยฟาดโอ้ยไปตอร์ปิโดบกแต่ว่าหลุดเดียวมาหลุดเดียวมาลูกนี้เรียบร้อยนี่ครับโอ้โห
โอ้โห
แดนิลโนเบรฟครับ
เป็นประตูที่สามครับทำแฮตทริกได้อีกคนหนึ่งแล้วครับ
ยิง ไปโด่งขึ้นมาบอลแย่งกันอยู่แล้วยิงลูกนี้อู้ติดเซฟครับฟาดอีกแล้วฟาดเบียดได้ฟาดตะวันมุมแคบแล้วก็โอ้โห เคลียร์บนเส้นครับแล้วยังไง ผู้ตัดสินเป่าย้อนมาให้ฟรีคิกว่าฟาฮัดโดนทำฟาวล์ก่อนดูอีกทีครับ จังหวะปั๊มบอลมาเซฟดอกแรกแล้วฟัดเบียดครับเบียดเสร็จเนี่ยแกโดนเกี่ยวเข้าเท้าเอาโดนผลักครับ แต่ว่าโอ้โหต้องชมแดนิลมาเคลียร์บนเส้นนะครับ
ครับโอ้โหกำลังคนจะเกิดแต่ว่าถูกคุมคุมกำเนิดก่อนนะครับ
ครับดูฟรีคิกมีทีเด็ดไหมซาอาร์ตซาอาร์ตหลอกยิงลูกนี้ก็รับเข้ามือครับแม็กซิมแล้วออกเร็วเลยให้แม็กซิมให้แม็กซิมครับสุดท้ายบอลลึกไปเตะทิ้งไปก่อนเปิดยัดลิดเลียดมาผ่านหน้าประตูไปแล้วก็นกหวีดยาวจบเกมครับอุซเบกิสถานเอาชนะ Saudia Arabia ไปได้สิบห้าประตูต่อหนึ่งในนัดแรกของวันนี้ครับ